ดันเจียนลับ ต่อจากเดิม ไปเอาเครื่องตีมีดไปตีหิน โอ้ นี่ก็ปลายังไงไม่ถูกวะ โอ้โหมันโละเลยมึงเนี่ย อ่ะ ทองมาที โอ้มาโดนลบไม่ทัน เอาไปทิ้ง หายากแท้ๆ ยากูเกือบหมด ทางไหนวะ จะได้มีดมายังตี หาเนี่ย แต่ละอย่าง ไม่ว้าวเลยว่ะ ของที่ได้แต่ละอย่างไม่ว้าวเลย นี่เราอุตส่าห์ลุย ขนาดนี้ไม่มีว้าวเลย จะเจอแล้วไอ้นะ ดูทางนี้ก่อนนะ เอาฟาร์มเอาของก่อน สู้ยาก แบบตามมันเพื่อ มาเลย ไม่ยอมหรอก ก็ต้องฆ่าให้หมด
กินอะไรอ่ะ
หากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ รอ ค่ำๆก่อน
กินมาทุกไป
เรียบร้อยเสร็จชั้นละ
มีคนบอก
ใคร เขากินเขาก็ไปกินเลย เราไม่ได้ไปกิน ถูกหวยเรายังไม่ได้กิน เตรียมต่างหาก เนื้อย่างหมายถึงเนื้อย่าง
อะไรลูก อุ้ยดู วัน
น่ารักกิน ลากไปทุบ
เชียร์ ขาว
อาวุธผมมีมากมาย แต่ความเก่งผมไม่เยอะหรอกแค่อาวุธมากมายเฉยๆ ของเพื่อนๆทุกคนชอบผมก็ดีใจ ไม่เห็นได้เลยวะ มีแต่หินเล่อย่างเดียวเลย ไอ้บ้าอยู่ตรงนี้ ตายยากเลย เฮ้ยอะไร โอ้มันมา ขอทานทำกินอะไรตรงนี้วะ โอ้ตายเลยเฮีย แม่งมาขอทานทำกินอะไรตรงนี้วะ นี่กูสากระโดดลงมาข้างล่างยังมาซุบมาลบ โดดลงมาตามมาทุบกุย แต่ไม่เป็นไรเราได้อาวุธละ เราวิ่งหนีอย่างเดียวทีนี้ <laughs> เหลี่ยม เจอคำว่าเหลี่ยมจ้ะ มีแต่หลายตัวแล้วไม่ติดพิษเลยวะ มันใช้พิษกับพวกมันไม่ได้หรือไง เก็บอันนี้ อันใหม่มาดูเฟมีสั้น มีสั้นจิกี มีสั้นหินอัคนีพลุ ของชอบเราหรือเปล่า โอ้ คุณพามึงช่างกระโดดลงมาสักหัวกู เป็นลูกนี้ต้องเจอมีดสั้นอันถูกๆนะ ใช้อะไรดี เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวข้าจะเอาอะไรวะข้าลืม อะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่า นี่แหละอาวุธที่เจ๋งก็ต้องคือนี้แหละ ไป ก่อนวิ่งตาเหลือก วิ่งตาเหลือกก่อน เด็กนะ แต่มันมาก่อกวนฉัน ต้องไปโยกแค่นี้มันขึ้น ไปทางไหนวะลืม ไปทางนี้เหรอ อันนี้มาเอาของแล้ว อ๋อไปทางนี้แหละ ทางนี้มีไหม ก็ไม่มีอ่ะ ไปทางไหนวะ ที่ขึ้นไปบนท่อได้ ต้องหาทาง ไป แป๊บนึงนะครับผมยังหาทางไม่เจอ ดาบต้นฝ่ายใช้กับพวกมันได้ดาบต้นฝ่าย ทางไหนไปนะ ก็แค่นี้ ไปเรื่องนะ นี่ทางอยู่นี่ เรายังไม่ได้มาทางนี้ เราต้องมายากลาโวก่อน นี่เอาท่อมากับท่อ ท่อประปารู้จักไหม ท่อมาล้า คงอยากโดนท่านี้ ไหนวะ อาวุธที่มันล่องลอยแฟลกแหลก ทีละ200ทีละ200สวยแล้ว สวยแล้ว สวยกูแล้ว วิ่งครับวิ่ง สวยกูแล้ว หมอบทำไมเนี่ยหมอบทำไม ล่อมันมานี่ เอ้ย เรียบร้อยเสร็จฉัน ไหนวะอาวุธโล่อยู่ไหน
โอ้ยใจ
ดูอาวุธข้าพร้อม โอ้ยถึงเว้ย ไม่ยิงสักที เหล็กร้อนแล้ว เหล็กร้อนแล้วมันไม่ยิง ว่าจะล้อเล่นไม่ได้หรอกคนแดง ต้องเจอนี่ หลอดไอติมมันนี่เฮ้ยไม่ใช่ว้าว เราต้อง เดินขึ้นไปอย่างที่วิญญาบอกหรือเปล่า ไม่นะไม่ใครจะเดินตรงนี้ ทางเห็นทางและทางเลือก ยืนบนไฟ เดินขึ้นไปบนเตาหลอม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นี่ได้ค้อนแท่นตีเหล็ก ได้หินศิลาโบราณด้วย เรียบร้อยจบกันไป ไปกลับบ้านเราดีกว่า สำหรับคลิปนี้เราก็ไว้กันแค่นี้นะครับ สายหอกบอกเธอจริงๆเดี๋ยว เพิ่มไฟให้กับเราหน่อย ความสว่างของหน้าตา เป็นไงหน้าตาเท่ไหม